เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งไปเรื่อยๆ เหมือนเรานั่งรถไฟ ที่จะไปที่หมาย รถไฟเนี่ยนะเสียงมันก็บอกอยู่แล้ว ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง ก็นั่งก็เรื่อยไป สุดท้ายก็ไปถึงปลายทางจนได้ เราก็ต้องนั่งเรื่อยไปนะ ไอ้ทำให้มันได้อย่างสม่ำเสมอทุกวัน อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่า เราจะทำงานหนัก จะเหน็ดเหนื่อย หรือนอนดึก ก่อนนอนเราก็ต้องนั่งธรรมะ หรือจัดสรรเวลาทำการบ้าน ที่มอบหมายเอาไว้ให้นั่นแหละ สิ่งนั้นก็จะค่อยๆสั่งสมไป สั่งสมบุญ สั่งสมบารมี อินทรีย์ของเราก็ถูกบ่มให้มันสุกมันงอมขึ้นมา ถ้าเป็นการเรียนหนังสือมันก็เราค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ สั่งสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบุญของเรามันก็มากขึ้นมาเองนั่นแหละ พอถึงขีดถึงคราว มันก็พลึบขึ้นมา เป็นรางวัลให้กับเรา ในสมัยพุทธกาลก็มีอย่างนี้ แม้แต่ผู้ที่ใกล้ชิดพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งเป็นนักบวชก็มี ทั้งเป็นฆราวาสคฤหัสถ์นี่ก็มีเหมือนกัน ที่ว่ากว่าจะเข้าถึงธรรมก็มีระยะเวลาเขาเหมือนกัน บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้า ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญบารมีข้ามชาติมา ถ้าเราทำมามาก ขยันมามากชาติในการทำความเพียร สั่งสมบุญมาเยอะ สิ่งที่ยากในการก่อน มันก็มาง่ายในตอนนี้ มันพอฟังธรรม ไม่กี่คำแค่นั้นเองก็บรรลุแล้ว มันสว่างแล้ว เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว ไอ้ที่ยากของเราในปัจจุบันก็เพราะไอ้ขี้เกียจในอดีตนั่นแหละ ไม่ได้ตั้งใจทำกันจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมายากชาตินี้ แต่ไม่ยากก็ยากไม่มาก มันก็ยากพอสู้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเห็น ถ้าจะถามคำนี้ก็ตอบได้ว่าเมื่อหยุดเนี่ยเราถึงจะเห็น ที่เราอยากจะเห็นเมื่อไหร่มันก็แล้วแต่เรานะ แต่หยุดตอนนี้มันก็เห็นตอนนี้ ถ้าหยุดพรุ่งนี้มันก็เลื่อนไปอีกวันหนึ่ง ถ้าหยุดอาทิตย์หน้าก็เลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ ถ้าทำทำหยุดหยุดก็อีกนาน ถ้าทำไม่หยุดแล้วมันก็เร็วหน่อย เดี๋ยวความหยุดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท้อ ให้ทำความเพียรกันต่อไปให้มันสม่ำเสมอ เพราะนี่คือกรณียกิจ เป็นกิจที่แท้จริง และผู้ภาษาชาวบ้านว่าเป็นงานที่แท้จริง ของชีวิตหนึ่ง ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ย แม้ไม่พบก็ตามชีวิตหนึ่งที่เกิดมาก็เพื่อการนี้แต่ถ้าพบพระพุทธศาสนาก็รู้เรื่องเร็ว แต่ถ้าไม่พบพระพุทธศาสนามันก็รู้เรื่องช้า เพราะว่าไม่มีใครจะมาสอนกันเรื่องเหล่านี้